กราบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าฟักทองหนึ่งลูกมีเม็ดกี่เม็ดเรามานับไปพร้อมๆกันเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity
และนี่คือตอนที่สองในซีรีส์รายการใหม่ของผมครับวิถีคนว่าง <laughs> ไม่ว่างจริงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับหลังจากใน อี พี แรกนั้นคือผมนับเม็ดแตงโมไปครับถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดได้เลยนะครับเข้ามาดูก่อนว่าแตงโมหนึ่งลูกมีเม็ดกี่เม็ดครับและมาในวิดีโอนี้ครับฟักทองครับน่าจะรู้กันนะครับว่าฟักทองเม็ดเยอะมากเวลาผ่ามาซีกหนึ่งเนี่ยโอ้โหเม็ดแบบมหาศาลเลยแล้วทั้งลูกล่ะมันจะมีกี่เม็ดอ่ะฮะน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับซึ่งแน่นอนนะครับจำนวนปริมาณเม็ดมันก็น่าจะมาตามขนาดนะครับอันนี้คือขนาดปกติมาตรฐานที่ผมซื้อมา สองจุดห้า กิโลครับก็เรียกว่าขนาดพอดีกำลังกินกันในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเลยครับคอนเทนต์ของรายการวิถีคนว่างนี่ก็คือแค่มานั่งนับเฉยๆครับแต่ทุกขั้นตอนของกระบวนการนับทั้งการผ่าออกมาการหยิบเม็ดออกมาเอาเม็ดไปล้างและนั่งนับผมจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเลยครับทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีข้อครหาว่าเอ้ยพี่ซี้สุยเอาเปล่าทำเป็นว่านับแล้วก็แบบบอกเลขมั่วๆหรือเปล่าหรือว่าดูคนอื่นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับไม่มีทางเลยครับช่องผมจะเป็นการทดลองจะเป็นพิสูจน์รีวิวอะไรผมคือทำจริงๆทั้งหมดเลยครับอันนี้ก็เช่นกันครับ
Oh my god! Wow!
ชื่อบอกไว้แล้วว่าวิถีคนว่างก็ว่างไงถึงได้มาทำให้ดูอย่างนี้นะครับอ่ะอย่าเสียเวลาเลยครับเรามาเริ่มนับเม็ดฟักทองกันเลยดีกว่าครับมามาต้องเอาเขียงมาลองก่อนหลายๆคลิปวิดีโอที่ผมทำโดยไม่ใช้เขียงโดยเพื่อนๆว่าพี่ซี้ไร้อารยธรรมมากเลย <laughs> ไม่ยอมใช้เขียงวางเนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาอ่าเดี๋ยวผมลองผ่ามาสักซีกหนึ่งก่อนแล้วกันนะซีกหนึ่งแบบเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะเออลองดูลองดูว่าเป็นยังไงก่อนนะครับอืม ลองดูซีกหนึ่งก่อนนะครับนี่ดูครับคือปกติเนี่ยกินแกงหม้อหนึ่งนะเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วเท่านี้ก็พอแล้วครับเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยแค่ท่อนหนึ่งเห็นไหมดู เม็ดแบบเพียบเลยครับมหาศาลเลยเห็นไหมแล้วคิดดูสิครับว่าทั้งลูกจะมีกี่เม็ดล่ะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนับกันเรามาเดากันก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆเขียนคอมเมนต์เดามาณตอนนี้เลยครับว่านับเสร็จแล้วฟักทองขนาด สองจุดห้า กิโลหนึ่งลูกเนี่ยจะมีเม็ดกี่เม็ดครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับแค่ให้เดาเล่นๆขำๆเฉยๆครับเขียนเดาลงมาเดี๋ยวนี้เลยครับส่วนตัวผมให้เดาก่อนนะ น่าจะพอกับแตงโมไหมแต่ก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นนะอ่าผมเอาว่าสองร้อยเม็ดแล้วกันเอาปิดเลขกลมๆนะผมเดาว่ามีสองร้อยเม็ดนะครับมางั้นเรามาเริ่มจัดการนับกันเลยครับในขั้นแรกเราก็ต้องเคลียร์เนาะเคลียร์เอาเม็ดออกมาแยกเฉพาะเม็ดออกมาก่อนนะครับพวกเนื้อพวกอะไรก็แยกออกไปนะครับมา อ่ะทีนี้ผมผ่าเป็นซี่ๆหมดเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ไม่ยากครับคือเม็ดฟักทองอ่ะมันค่อนข้างใหญ่ครับแล้วมันหลุดจากเนื้อค่อนข้างง่ายครับผมว่าการนับครั้งเนี้ยมันง่ายกว่าแตงโมมากๆเลยนะครับเนี่ยเหมือนมันอยู่แค่ตรงแกนกลางนึกออกใช่ไหมอย่างแตงโมบางทีเราต้องแบบทั้งลูกอ่ะอ่าเนี่ยหลักๆก็คือคว้านตรงกลางครับพอคว้านตรงกลางเม็ดออกหมดก็จบแล้วครับไม่มีแล้วนี่ไม่มีเรียบร้อยเข้าไปนี่โอ้โหง่ายๆแป๊บเดียวเนี่ยมันยังอันใหม่เนี่ยดูนะครับผมก็แค่แควกตรงกลางออกครับนี่ปึ้งแค่ตรงกลางออกมาเห็นไหมครับจบหมดทีนี้ก็ค่อยมาแยกเม็ดออกจากไอ้ตรงแกนกลางตรงนี้แค่นี้พอนี่ง่ายง่ายเลยครับดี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 คลิปนี้ได้เหนื่อยไม่มากนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาแคะออกมาแล้วก็เคลียร์ตรงไอ้ตรงแกนกลางที่มันส้มๆติดมาตรงนี้ออกมาให้หมดเป็นเม็ดสวยงามก่อนละกันนะครับ โอเคครับตรงนี้ผมแยกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับอันนี้คือพวกฟักทองที่ผมเหลือไว้นะครับเพราะว่าไม่เอาเม็ดออกหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมไม่มีว่างเปล่าเกลี้ยง ไม่เหลือสักกำเม็ดเลยนะครับใช่ไหมเหลือไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ามีซ่อนอยู่นี่แหมเกือบครับผู้รอดหนึ่งเดียวของเราครับนี่ครับอ่าเฮ้ยเห็นอีกเม็ดนึงเฮ้ยโอ้โหหล่นไปได้ยังไงเนี่ยเอาเหนือซะเลยผมอ่ะนี่หมดไม่มีแล้วนะอ่าโอเคนี่นะครับคือตรงเนี้ยเพื่อนจะเห็นว่ามันแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนแรกก็คือเป็นเม็ดที่ว่าเป็นเม็ดเต็มหน่วยเลยนี่เรียบร้อยแล้วแล้วอีกอันนึงคือเหมือนเม็ดที่เพิ่งเกิดนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็นเม็ดอ่อนๆอยู่นะครับซึ่งการนับของผมครั้งเนี้ยนับด้วยครับนับทั้งหมดเลยทั้งเม็ดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้แล้วก็เม็ดที่เพิ่งเกิดนะครับเพราะนี่คือการนับครับผมต้องนับรวมทั้งหมดทุกเม็ดที่มีอยู่นะครับมางั้นอย่ารอช้าเลยครับเดี๋ยวเรามาเรียงให้สวยงามแล้วนับกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่เม็ดครับนี่ และโอเคครับเรียบร้อยครับนี่ครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือเม็ดฟักทองที่ผมคัดแยกและนับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห แน่นอนลากเลือดเหมือนกันเนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะครับมาดวนก่อนแล้วกันนะครับนี่มาครับตรงนี้ครับผมเรียงไว้เป็นกลุ่มละสิบเม็ดนะครับเนี่ยก็คือสิบ สิบ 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 สิบหมดเลยยกเว้นตรงนี้ครับเป็นเศษที่เหลือแล้วก็ด้านบนนี้ครับนี่มันจะเป็นเม็ดที่อ่อนๆนะครับผมก็เลยไม่นับครับผมแยกเรียงไว้หมดเลยเห็นไหมตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่ามีกี่เม็ดครับตรงนี้ผมยังไม่นับแล้วก็มีกี่กองก็ยังไม่ได้นับครับเดี๋ยวจะมานับพร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละครับแต่ตอนนี้ให้ดูก่อนครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับในฟักทองหนึ่งลูกครับมีเม็ดทั้งหมดเท่านี้ครับนี่โอ้โหมาต่อไปเรามานับกันดีกว่าครับในขั้นแรกนะครับเอาเฉพาะเม็ดที่โตเต็มวัยที่ผมเรียงไว้กลุ่มมาสิบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มนับเลยครับว่ามีกี่กลุ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าครับมีสามสิบห้าครับอันนี้อีกหนึ่งครับติ่งครับสามสิบหกครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบครับเท่ากับว่าตรงนี้มีสี่ร้อยเม็ดแล้วนะครับบวกกับติ่งติ่งนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ร้อยกับแปดครับโอ้โห ว้าวผมเดาไว้สองร้อยนี่เฉพาะเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี้ไปสี่ร้อยแปดเม็ดแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเม็ดติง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 ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบห้าครับเม็ดที่เหมือนยังโตไม่เต็มวัยนี้มีสามสิบห้าครับสี่ร้อยแปดบวกสามสิบห้าเท่ากับว่าฟักทองหนึ่งลูกนี้มีเม็ดทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบสามเม็ดครับโอ้โห โอ้โหสี่ร้อยกว่าเม็ดเลยครับโหดมากครับและที่ผมบอกไปตอนต้นใช่ไหมครับว่าฟักทองลูกนี้ สองจุดห้า กิโลครับถ้างั้นเราก็ต้องเอาเม็ดทั้งหมดครับสี่ร้อยสี่สิบสามหารด้วย สองจุดห้า ครับจะออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ครับนั่นหมายความว่าในฟักทองทุกๆหนึ่งกิโลจะมีเม็ดทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดครับโอ้ นี่คือความรู้ศาสตร์ใหม่นะครับความรู้ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนแน่นอนครับความรู้ที่ไม่เคยน่าจะมีใครมานั่งนับแบบนี้แน่นอนเลยครับโอ้โหจำไว้นะครับเมื่อซื้อฟักทองครับทุกหนึ่งกิโลเพื่อมันจะเจอเม็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดเลยนะครับโอ้โห อ่าได้หายข้องใจไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วครับผมเกี่ยวกับฟักทองครับว่ามีกี่เม็ดครับเอาจริงตอนแรกอะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่พอคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมนับเม็ดแตงโมครับแล้วมันเฮ้ยมันใช่อะครับผมรู้สึกว่ามันชอบอะครับมันอาจจะเหนื่อยอาจจะยากลำบากตอนที่เรียงอย่างนี้ก็จริงนะครับแต่พอเสร็จแล้วเราได้นับได้รู้ผลลัพธ์ได้ลองคำนวณดูแล้วเฮ้ยมันสนุกครับมันเป็นความรู้ใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมชอบมากครับกลายเป็นชอบมากๆเลยครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมกดไว้เลยนะครับซีรีส์วิถีคนว่างนี้จะมีเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับที่สำคัญเพื่อนๆขอมาได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอยากเห็นผมนับอะไรขอเข้ามาเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในการนับเม็ดฟักทองแล้วเนี่ยตอนแรกนึกว่าง่ายไงเพราะเม็ดมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมปรากฏว่าไม่เลยครับโคตรเหนียวครับเม็ดฟักทองเหนียวมากครับมันน่าจะเหนียวที่ตัวแกนเม็ดมันเนี่ยแหละครับแล้วพอแบบหูจังหวะแยกตอนแรกอะผมกะว่าจะเรียงให้เป็นเม็ดสวยงามอย่างนี้เลยครับอุ้ยทำไม่ได้ครับทำได้ไปแถวสองแถวแล้วเหนื่อยครับกอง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 ไว้อย่างนี้พอครับสุดท้ายผลออกมาก็ได้เป็นอย่างที่เห็นนี่ครับโอ้โหเหนื่อยแล้วครับโอ้คอนเทนต์นี่เหนื่อยนะครับเพิ่งทำมาสองตอนแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากครับเหนื่อยแต่ถามว่าท้อไหมไม่ท้อเลยครับเพราะมันสนุกครับมันเป็นสิ่งที่ชอบครับคนเรานะครับถ้าเกิดจะให้ต้องมาทำอะไรที่มันลำบากมันเหนื่อยมันยากอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราชอบยังไงก็มีความสุขครับเพื่อนๆทุกคนที่ดูผมอยู่ก็เช่นกันนะครับพยายามหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้ได้และมุ่งมั่นลงไปทำมันอย่างเต็มที่เลยนะครับและเพื่อนๆจะพบว่าชีวิตมันโคตรมีความสุขเลยเชื่อผมเด้ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าเพื่อนๆทายกันถูกหรือเปล่าครับของผมที่ทายไปสองร้อยนี่โอ้โหผิดไปครึ่งเลยครับเท่าตัวหนึ่งเลยอ่ะทายสองร้อยออกมาสี่ร้อยสี่สิบสามครับบ้าไปแล้วครับคือผมผ่าออกมาแล้วก็มองข้างในคร่าวๆนะมันก็ดูกลวงๆดูไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ครับปรากฏว่าโหอัดอยู่ถึงสี่ร้อยเลยเนี่ยโหโหดมากนะครับนี่ถ้าเกิดผมเอาไปลงดินปลูกนะโหได้เป็นร้อยไร่เลยครับแค่สี่ร้อยกว่าต้นไม่แต่ไม่หรอกเม็ดฟักทองนี้เอาไปตากแห้งก่อนแล้วก็ไปอบกินน่าจะอร่อยนะครับเพื่อไม่ได้ดูอยู่ที่เป็นผู้ชายฟังให้ดีนะครับในเม็ดฟักทองมีสารที่บำรุง ท่านชายบำรุงน้องชายด้วยนะครับกินบ่อยๆน้องชายจะสุขภาพแข็งแรงครับเออมันอาจจะไม่ได้ปึงปังดึงดังเหมือนไวอาก้าหรือกินถังเช่าแต่มันช่วยบำรุงครับทำให้สุขภาพของน้องชายเราแข็งแรงนะครับผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับต่อไปนี้ผมจะซื้อเม็ดฟักทองกินทุกวันเลยจะได้แข็งแรง <laughs> อ่านี่นะครับทั้งหมดในวันนี้ก็คือการนับเม็ดฟักทองครับเดี๋ยวรู้กันนะครับว่ามีกี่เม็ดและอยากรู้อะไรอีกอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เขียนบอกมาเลยครับไอ้ฟักทองเนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนขอมาในคลิปแตงโมเยอะเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงครับขอในช่องผมได้อยู่แล้วครับแต่ต้องอดใจรอนิดนึงครับตามคิวครับตามคิวแล้วรอติดตามดูนะครับในซีรีส์วิถีคนว่างว่าตอนต่อไปผมจะเอาอะไรมานับอีกนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับติดตามผมทั้งสามช่องเลยนะครับช่องนี้ ห้าห้า Infinity ช่องป้าป๋าแคสเกมและช่องเจ้าจันทาช่องลูกสาวผมนะครับทั้งสามช่องกดติดตามไว้เลยครับเจอกับผมได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้หมดแรงข้าวต้มมัดแล้วเนี่ยผม <laughs> เออกินหน่อยดีกว่าเพิ่มพลังเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่ทำนี่หว่าดิบอยู่นี่หว่า